สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะประจำเดือนเมษายน 2567 ค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมค่ะ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสอาจจะสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะดูเพื่อเป็น guideline นะคะหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวกรกฎเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ในอดีตที่ผ่านมาค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ ไพ่เด็กถือดาบค่ะ ไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ <laughs> Emperor นะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะในอดีตที่ผ่านมาค่ะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู ชาวราศี ธาตุน้ำค่ะกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณหรืออาจจะเป็นธาตุลมนะมิถุนตุลกุมอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่า สิ่งที่คุณต้องการเขาให้คุณไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการคุณก็ให้เขาไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็ได้นะ ประมาณว่า บางครั้งบางทีเราต้องการความสัมพันธ์ที่ ไป ถึง เส้นชัยเส้นชัยในที่หมายถึงว่าการแต่งงานการ เปิดเผยในสถานะทางสังคมนะคะการ ทำความรู้จัก กับญาติพี่น้องกับสังคมพาไปนู่นนี่นั่นเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่คุณต้องการเขาให้คุณไม่ได้ หรืออันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องการเขาก็ให้คุณไม่ได้อย่าง 100% นะคะมันเลยทำให้ เกิดความไม่พอใจนะเด็กถือดาบเกิดความไม่พอใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีปากเสียงค่อนข้างที่จะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า ทะเลาะกันในเรื่องเดิมๆเก่าๆอยู่บ่อยๆนะคะเนาะหรือบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าไม่พอใจคู่นะคะ ให้โอกาสก็แล้วนะคะพยายาม ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับจูนก็แล้ว แต่ก็ไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะ เนาะ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีหน้าตาทางสังคมเข้ามาเป็นปัจจัยที่จะเปิดเผยในความสัมพันธ์นี้นะคะบางคนก็คีปลุก หน้าตาทางสังคมฐานะอายุ อะไรประมาณนี้ อาจจะไม่เท่ากัน นะคะเลยทำให้เปิดเผยไม่ได้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายน 2567 ในเรื่องราวของความรักของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ The Fool นะคะ ไพ่สี่เหรียญนะคะ The Star ค่ะ และเป็นไพ่ สี่ดาบชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมโดดเด่นในชาวราศี กุมลัคนากุม นะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ในเดือนนี้ ปัญหาที่สะสมต่างๆไม่รู้สึกว่าตัวชาวกรกฎเองเนี่ยหรือฝั่งเขาเองเนี่ยนะคะเริ่มที่จะปล่อยวาง ประมาณว่าให้ ปล่อยก่อนอะวางก่อนอะเพราะว่าถือขึ้นมาแล้วมันก็หนักกอดไว้มันก็ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นในความสัมพันธ์ มันเหมือนกับว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ ช่วงเวลานี้ในการแก้ไขถึงดันทุรังที่จะแก้ต่อไป ก็เหนื่อยเปล่า นะคะก็เหนื่อยเปล่า ดีไม่ดีอาจจะทำให้ปัญหาที่มีอยู่แล้วเพิ่มขึ้นมีปัญหาใหม่เพิ่มขึ้นขึ้นมาอีกก็ได้ นะคะเลยทำให้ ในความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับชาวกรกฎเองเนี่ยปล่อยวางก่อนไปทำอย่างอื่นก่อนไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินการท่องเที่ยว ความสุขของชีวิตก่อน นะคะ ในเรื่องของความรัก พักไว้ก่อน ประมาณเนี้ยคุณอยากจะพักจริงๆนะคะตามหน้าไพ่ แต่ถามว่าคุณหมดศรัทธาในความรักไหมไม่คุณก็ยังคงมีศรัทธายังมีความหวังในความสัมพันธ์ แต่เพียงแต่ว่าณตอนนี้ปัจจุบันนี้มันเหนื่อยมากๆจนอยากจะพักเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎกับคนที่คุณคิดถึงนะคะคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวกรกฎก่อนขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่ของคุณมาดูกันนะคะไพ่ใบแรกที่เป็นไพ่ Justice ค่ะ เด็กถือถ้วย ไพ่ Hierophant นะคะ และเป็นไพ่ Hermit ค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีชาวราศีตุลลัคนาตุล ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ชาวราศีกันลัคนากัน อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาอ่ะ คุณก็ยังมองว่าคนคนนี้คือคนที่คือคู่ของคุณน่ะ คือคนที่คุณยังอยากที่จะให้โอกาส ยังอยากที่จะให้อภัย ยังอยากที่จะไปต่อ ถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีตัวคุณก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันควรจะปลงได้แล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนแต่งงานมีครอบครัวมีลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันกลายเป็นว่า ต่างคนต่างทำหน้าที่แบบนี้ก็ได้นะ นะคะ มันเหมือนกับ ปล่อยให้ วันเวลา มาทำหน้าที่ของมัน แต่ถามว่าตัวคุณยังรู้สึกดียังรักยังศรัทธายัง มีความรู้สึกที่ดีกับคนคนนี้ไหมใช่มันคือแบบนั้นมันคงยังเป็นแบบนั้นอยู่นะคะ ประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคิดถึงค่ะคนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎมาดูกันนะคะไพ่ใบแรกค่ะ คิงถือถ้วยนะคะ <coughs> ไพ่5ถ้วยค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่สเตรนจ์ชาวราศีกรกฎนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ ที่เด่นๆก็จะมีชาวเมษสิงห์ธนูชาวพฤษภกันมังกรนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณความจริงแล้วเขาค่อนข้างที่จะรู้สึกกดดันแล้วก็อึดอัด สิ่งที่เขาคาดหวังบางครั้งบางทีมันก็ผิดพลาดผิดหวังก็มีนะคะไม่ใช่ไม่มี แต่ถามว่าเขาอยากจะปล่อยไหมเขาไม่ได้อยากจะปล่อยความจริงแล้วถ้าสื่อสารกันดีๆเขายอมคุณนะ เขารู้สึกว่าเขาไม่เคยยอมใครแต่เขายอมคุณน่ะเขาทำเพื่อคุณได้แต่เพียงแต่ว่าคนคนนี้ต้องไม่ใช้ไม้แข็งอะค่ะ ต้องไม่ใช้ไม้แข็งเขาอยากให้คุณอ่อนโยนกับเขามากกว่านี้เขาอยากให้คุณ ใช้ความแบบ น่ารักใช้ความอ่อนโยนเข้าหาเขา แล้วเขาก็จะยอมคุณน่ะ นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องกระโชกโคกฮากหรือว่า ทำอะไรที่มันรุนแรงเลย ประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ยังอยากที่จะมีคุณ การที่มีคุณอยู่ในชีวิตทำให้ชีวิตเขา เขาเรียกว่าปลอบประโลมชีวิตเขาได้อะ เพราะว่าบางครั้งบางทีเขารู้สึกแย่ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกผิดหวัง รู้สึกเสียใจจากเรื่องอื่นๆน่ะ พอเขาได้ยินเสียงคุณ หรือเขาจับมือคุณ เขารู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างคือมันเบา ประมาณนี้ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่8ถ้วยนะคะ ไพ่9ดาบ 3ถ้วย และเป็นไพ่อัศวินถือดาบ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ไพ่บอกไพ่ น่าจะขึ้นมาเตือนให้ 1นะคะ ไม่คิดเยอะคิดมากไม่วิตกกังวลไม่คิดไปเอง 2 ต้องสื่อสารสื่อสารอย่างมีสติสื่อสารอย่างใช้เหตุและผลไม่ใช้อารมณ์ เพราะไม่อย่างนั้นความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะหันหลังให้กัน สูงมากนะคะ แล้วถ้าหากว่าไม่อยากจะไปอ่ะก็ต้องคุยกันให้ดี พอไพ่8ถ้วยขึ้นมาบ่งบอกว่า ความสัมพันธ์นี้ มันมีช่องว่าง ถ้าหากคุณและเขาอ่ะปิดช่องว่างนี้ช่วยกันปิดช่องว่างนี้ได้อ่ะ ความสัมพันธ์นี้ได้เฮนะคะ ได้เฮหมายถึงว่าได้เฉลิมฉลองอ่ะ มีความสุขสมหวังแน่นอน แต่ถ้าหากว่าไม่ ในที่นี้หมายถึงว่าปิดช่องว่างนี้ไม่ได้ สุดท้ายแล้วก็ต้องเดินหันหลังจากไป นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ไพ่ใบแรกค่ะ 9ถ้วยนะคะ ควีนถือดาบ ไม่ใช้อารมณ์นะคะ ไพ่บอกชัดเจนว่าไม่ใช้อารมณ์ Empress ใช้ความเมตตาเข้าหากันนะเมตตาเข้าอกเข้าใจ อ่อนโยนนะ มีการให้และได้รับ มีการให้อภัย มีการ รับการให้อภัยซึ่งกันและกัน นะคะ 6ถ้วยนะ สิ่งพวกนี้การเห็นอกเห็นใจ การให้ความช่วยเหลือ การเข้าอกเข้าใจ เห็นอกเห็นใจ ใจดีนะคะ แล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเรา ไม่ใช้อารมณ์ ใช้เหตุและผลและความเมตตาในการพูดคุยทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ได้ไปต่อนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวกรกฎนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ